เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเติ้ลโนออนและน้องหญิงปาริชาติ
แม่ดอกสโน
วันนี้มันเป็นพระเอกเลยครับ
บานเช้า
พอดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ
โอ้โห
อังผู้หญิงอะไรแม่ทำนาทะเลน
กี่อยากมันดาเบนกับเขาก่อนทำไมกัน
มองความสวยตลอดวันเห็นความกากันที่รับไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ย จ้าเฮ้ย
เขางอเสียมาไหลเพราะคนยาวใหญ่มันดังเสาธง
ก็นึกว่าสวยดังหง
หงลือไม่หงจะให้มาลงซบกับสักวัน
ฮิฮิฮิ
แม่ดอกกระถินละหอมกินละรวย
ฮิฮิฮิ
พอดอกปังพวยและสวยตายและนั่นนะคิ้วก็หน้าตาก็ตี
มีหญิงมาไฟฟ้าละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
คือผู้ชายลอยเล่พระเอกลิเกลายใจ
เอาปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยกันนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงหน้าทะเลน
ผู้ชายเห็นสวย
แม่ดอกกะทิละหอมกินละรวย
โยโย่
พอดอกปังพวยสวยตายและนั่นคิ้วกันนะตาก็ตี
เป็นไง ดูสิมาไฟฟ้าละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
คือผู้ชายร้อยเล่พระเอกลิเกหลายใจ
เอาปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยกันนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเลน
ผู้ชายแห่งสวย
อีปากดี
อีปากหมา
อีหัวฟู
อีหัวแม่น
อีนมบูด
มึงสินมเนา
มึงอะไร
มึงแหละ
มึงอะไร
มึงแหละเอาไงล่ะมึงเอาไงล่ะ
มึงเถียงกูเหรอมึงจะเอายังไง
โอ้โห เอาอีกแล้วครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
แม่เดี๋ยวโอ๊ย
อิด
แม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อีโน อิดไอ้อิด อีโน มึงมึงมาห้ามทำไมเนี่ย
โอ้โห
ชิบหายเป็นไงมึงไม่มาห้ามป่านนี้มึงเละคาตีนกูแล้ว
อ๋อกูเละเหรอฮะกูเละเหรอ
อีซี่ ทำไม ชิบหาย
ทำไมล่ะไอ้สัตว์
มึงด่ามึงเรียกใครไอ้นี่กูคนล่วงมึงเรียกใครไอ้
มึงแหละ มึงอะ
มึงเรียกเหรอมึงไม่ไอ้หนูจับทีไอ้หนูจับที แหม มึงนี่นะ
แหม
แกนี่หน้าก็
เดี๋ยวนี้นี่มาก้อนนี่ไม่มีเดี๋ยวนี้ขึ้นน้ำไอ้หนูจับไว้แน่ๆลูก
เก่งก็กูเหลือเกินไอ้สัตว์
แม่
ไอ้หนู ทำไมมึงมาช้าจังลูกกูเกือบตายแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็ไปทำเก่งกับเขา
อะไร
เดี๋ยวนะครับ
วะ
ไอ้เติ้ล วันนี้มึงเป็นพ่อนุ่นเหรอ
ก็ดูก็ดูพวกมึงให้เรื่องที่ชิบหาย มึงให้เรื่องนับวันยิ่งเด็กกูแม่งนับวันยิ่งแก่ นี่ถ้าเกิดมึงเล่นเรื่องไม่เรื่องนะกูไม่นอนติดเตียงเลยหรือไงไอ้ขายอยู่
หนึ่งสอง เออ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 
โอ้ เหมือนกันที่ไหน
ทำไม
ดีนะลูกมันโตมาแล้วมันสวยมันสวยติดกูถ้าน้ามันมึงแล้วก็นะเหมือนเฮีย
อ๋อ มึงนะสิอีเหี้ย
ฮะมึงพูดอะไรนะ
อ๋อสวยเหมือนแม่จริงๆนะเนี้ย
พ่อ
อุ้ยอะไรลูก
แม่ โอ้ยตีกันอีกแล้ว
ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ว่าไงลูก
อ๋อ
ตีกันทุกวันเลยไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไง
ไม่ได้ตีกันอีหนูพ่อกับแม่แค่นัดกระชับมิตรกันเฉยๆ
ใช้ลูกหยุด
เดี๋ยวความรักมันจะเหินห่างกันไปมากกว่านี้
พ่อ
จ้า
แม่
ว่าไงลูก
ฉันเนี่ยนะอุ้ยไปรับรางวัลก่อน
โอ้ยของพ่อเองลูกอันนี้ลูกบ้าน
โอ้โห
อันนี้อันนี้ลูกบ้านพ่อเอง พ่อต้องสมควรได้กูตื่นมาอะไรตั้งแต่เที่ยง
รางวัลยาวเฉียวมึงจะบอกนะคนติดรางวัลเป็นเมียใหม่มึงนะ
เมียห้าอะไรนี่ลูกบ้านกูนี่มึงเห็นไหมกูนะคนดีเขาก็เอาผลมงผลไม้มาฝาก
ขอบคุณทับหน้าด้วยนะคะ
แน่
ผลไม้มีมาให้กูทุกวันแต่แม่ ไม่ต้องผลไม้มาก็ได้เอาตังมามั่งก็ได้ ขอบคุณครับแม่ ฝากให้แม่ไหมอืมขอบคุณครับ ได้จ้า อุ้ยใจดีนะพวกแกเนี่ยอืม ขอบคุณครับ อุ้ยรางวัลลูก เห็นไหมล่ะมึงดูกูเนี่ย เขาเรียกว่า นกที่ตื่นเช้าจะได้นอนตัวใหญ่เสมอ กูแห่ขี้ตามอะไรสดตั้งแต่เที่ยงมึงดู ว่ากูจะได้ขนาดเนี้ย ทำไปทำมาชักเกะกะกูแล้ว
พ่อ
โอ้โห
อะไรอีหนู
ฉันถามแกหน่อยเถอะ
ว่า
เนี่ยลูกสองคนเนี่ยนะ
อืม
ฉันน่ะชื่อสวย
อ่า
ทำไมแกตั้งชื่อให้ฉันว่าสวยเนี่ย
เอาจะอะไรแล้วอีหนูเดี๋ยวกูมาคุยด้วยกูเอาตังค์อีกกระทอกหนึ่งก่อน ขอบคุณครับ
แม่เดินรอบเดียวไม่พอเดินทั้งสองรอบอย่าให้กูรู้นะว่าสองคนนะคิดอะไรกันนะมึงโดนกูแน่
มึงก็ดูสภาพเขากูจะไม่คิดอะไรได้
กูเอาหัวแตกเลยนะ
ไอยังป่วยเลยมึงดูนะ ใครครับ
แหม่เว้ย วันนี้พอเป็นตัวพระเอกนี่
อะไร เป็นยังไง
รางวัลบานเลยวันนี้
นี่กูยังไม่ใส่หัวมอนนะก็กูใส่หัวมอนนะนุ้นเนชนกก็กิดดาก็สู้กูไม่ได้ กูยังไม่ใส่มาแค่นั้นแหละ
แม่
ต้องขอโทษท่านผู้ชมสักครู่หนึ่งนะครับ
ทำมาพูด
ครับ
พอดีว่าช่วงนี้น้องเติ้ลต้องหาเงินเยอะนะครับ เพราะว่าอีกเดือนกว่าๆยี่หวาก็คลอดแล
ใช่
โอ้โห
้ว
มึงพูดอะไรไม่เกรงใจเมียกูนั่งอยู่นี้เดี๋ยวกูก็หัวหลังค้างแตก
ไม่เป็นไรหรอกกูยอมได้คนเนี้ย ก็เมียตัวจริงของมึงกูจะพูดอะไรได้ล่ะ
มึงยอมได้กูยอมไม่ได้ไม่ใช่เมียกูนี่
จ้ะจ้ะ
อ่ะอีหนูเมื่อกี้หนูถามว่าอะไรนั้นลูก
ฉันถามว่า
อืม
แกตั้งชื่อให้ฉันว่าสวยเนี่ย
อ่ะฮะ
ทำไมพ่อตั้งชื่อให้หนูว่าสวย
เอาจะอะไรแล้วก็ตอนนั้นกูได้แม่มึงไม่ไหมเนี่ยนะแม่มึงเนี่ยตอนท้องมึงเนี่ยชอบกินข้าวสวย
อ๋อ
กูก็เลยตั้งชื่อว่าสวย
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
เอ้าแล้วทำไมแกตั้งชื่อให้พี่สร้อยว่าสร้อยล่ะ
ก็ตอนนั้นตอนแม่มึงท้องอีซ้อยกูชอบแดกซ้อยก็เลยชื่อซ้อย ไม่ใช่ก็ตอนนั้นแม่มึงเนี่ยขโมยสร้อยกูไปเล่นไพ่กูจับได้ก็เลยลงโทษซาสาแก่ใจก็เลยเกิดมาเป็นอีซ้อยนั่นไง
อ๋อถ้าแกมีลูกอีกคนชื่อว่าไอ้ขี้เนี่ยแกไม่ชอบกินขี้หรือไงคะพ่อ
มันจะ ไม่ขนาดนั้นหรอกพอแล้วทำมั่นแล้ว
พ่อ
จ้าลูก
เนี่ยฉันมีเรื่องจะมาบอก
เรื่องอะไรอะ
คือเมื่อคืนเนี้ยแกนอนหลับหรือเปล่าฉันน่ะนอนไม่หลับเลยพ่อแม่
เป็นอะไรอะลูกทำไมถึงนอนไม่หลับ
อ้าว ก็เมื่อคืนน่ะไม่รู้ชาวบ้านเขาเป็นอะไรกัน มีเสียงปืนดังปัง
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้หนูเขาจุดแก้บนหรือเปล่า
ปืนนะพ่อไม่ใช่ประทัดจะมาปุดจุดแก้บน
ตอนกี่ทุ่มนะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันเลื่อนเฟซดูอ่ะฉันไม่ได้ดูเวลาแต่เมื่อคืนเนี่ยฉันได้ยินจริงๆนะพ่อเสียงปืนน่ะ
เหรอ กูไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อคืนเนี้ย
พ่อ
แม่มึงเอานมอุดหูกูทั้งคืนเลย
โอ้โห
กูนึกว่าพี่อำตื่นมาฆ่าแม่มึง
มึงก็พูดไปทะลึ่งนะเนี่ย
แกรู้ใช่ไหมว่าหน้าที่ดูแลชาวบ้านเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของแกนะพ่อ
แล้วหนูได้ยินเสียงมาจากไหนลูก
จากทางบ้านยายสายอะพ่อ
หรือว่ามันจะเป็นโจร ถ้าเกิดฉะนั้นแล้วอีหนู
จ๊ะ
ปิดหน้าต่างให้ดีเข้าบ้านลูก
แหม
เฮ้ย
ไปดูสิ
กูต้องไปดูแล้วเหรอ
ใช่
เอาเพื่อนลูกบ้านกูต้องไปดูแต่เดี๋ยว มึงสองคนฟังกูไว้นะกูคือคุณหลวงเจ้าของหมู่บ้านนี้มึงไปกันหมดไปกันสามคนเนี้ยแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมึงต้องรักชีวิตกูมากกว่าชีวิตพวกมึงรู้ไหม
เอ้า
เอา
ถ้าเกิดว่าอยู่ในอันตรายมึงต้องตายก่อนกูค่อยรอด
แหม โอ้โห
โอ้โห
เพราะฉะนั้นในฐานะคุณหลวงไปอีสี่มึงนำกูไปที
โอ้โห
แม่
เกี่ยวอะไรกับแม่เนี่ย
ไปเลยแกนำเลย
อีหนูเองด้วยนำพ่อไป
เอ้า
ไปคนเดียวก็ไม่ได้ชิบหายให้กู
อะไรของพ่อเนี่ย
ไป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 
ไปด้วยอีก
เสียงปืนที่ดังมาจากบ้านยายสาย